ท่าน ปลัดกระทรวงคมนาคม ท่าน รองปลัดกระทรวงคมนาคม ท่านผู้บริหาร ระดับสูงของกระทรวงคมนาคม ท่านปลัดอาวุโส อำเภอน้ำพอง ท่านหัวหน้าส่วนราชการ อำเภอน้ำพอง ท่านผู้บริหารท้องถิ่น ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านเอกราชช่างเหลาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพี่น้องนะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวอำเภอน้ำพอง และเขื่อนอุบลรัตน์ที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้นะครับก็ต้องเรียนกับพี่น้องครับว่าผมได้มีโอกาสเดินทางมาตรวจราชการที่ จังหวัดขอนแก่นซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดใหญ่นะครับในภาคอีสาน ถือว่ามีพื้นที่เป็นอันดับ 6 นะครับของภาคอีสาน มี อำเภอ 26 อำเภอ มีประชากรถึง 1,700,000 คนนี้ถือว่าเป็นจังหวัดใหญ่มากๆ ผมได้วางแผนที่จะมาตรวจราชการที่ขอนแก่นเนี่ยครับ แต่ก็นึกไม่ออกว่าควรจะไปที่ไหนก่อน นะครับก็ บังเอิญนะครับก็มี คนที่พี่น้องรักคือ ท่านสสเอกราชช่างเหลาเนี่ยนะครับท่าน เป็นสสอยู่ที่ขอนแก่นท่านก็มาบอกผมว่า ทราบว่า กระทรวงคมนาคมเนี่ยจะมาตรวจราชการที่ขอนแก่นเนี่ย ขอให้มาที่อำเภอน้ำพองและก็อุบลรัตน์ของ พี่น้องได้หรือไม่นะครับผมก็ ถามว่าทำไมต้องมา ทางท่านสสเอกราชช่างเหลาก็บอกว่า ต้องมาเพราะว่าพี่น้องที่อำเภอน้ำพองและอุบลรัตน์นั้นเป็นผู้ มีพระคุณต่อท่านสสเอกราชช่างเหลา ผมได้ยินอย่างนั้นผมตัดสินใจมาที่นี่เป็นที่แรกที่มาถึงขอนแก่นครับ วันนี้ก่อนอื่นต้องเรียนว่าต้องขออภัยนะครับที่ เดินทางมาล่าช้ากว่าที่ได้นัดหมายพี่น้อง เพราะว่าพอ ลง เครื่องบินที่สนามบินท่าอากาศยานขอนแก่นก็ได้ประชุมร่วมกับทางหัวหน้าส่วนราชการ ของจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็ภาคเอกชนนะครับไม่ว่าจะเป็นประธานหอการค้า ประธานสภาอุตสาหกรรมนะครับรวมทั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของจังหวัดขอนแก่นก็ได้รับฟังปัญหาทั้งหมดนะครับ แล้วก็รับที่จะไปดำเนินการในการที่จะตั้งงบประมาณในปี 2567 ถ้าโครงการไหนใหญ่เราก็จะดำเนินการในการผูกพันงบประมาณต่อไป วันนี้ต้องเรียนครับว่ามาที่นี่ ผมก็ถามพี่เอกราชว่าที่นี่เนี่ย มีปัญหาเรื่องคมนาคมอะไรบ้าง นะครับพี่เอกราชก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าเมื่อสักครู่เนี่ย พี่น้องของทั้งสองอำเภอเนี่ยอยากจะได้ถนน4 เลน จากน้ำพองไปกระนวนแล้วก็จากน้ำพองไปอุบลรัตน์ ทั้งหมดนี่ก็ระยะทางประมาณสัก เส้นหนึ่งก็20 กิโลใช่ไหมครับอีกเส้นหนึ่งก็ พอๆกัน นะครับ ซึ่งเป็นถนนที่พี่น้องเนี่ย ตั้งความหวังว่าอยากได้มานานแล้ว ผม ก็ต้องเรียนกับพี่น้องครับว่า ในฐานะเป็นรัฐมนตรีคมนาคมก็มีหน้าที่ต้อง ดูแลเรื่อง การเดินทางของพี่น้องอยู่แล้ว ยิ่งเมื่อสักครู่นะครับบินเฮลิคอปเตอร์มา ได้เห็นสภาพ นะครับถนนหนทางในพื้นที่ของ พี่น้องที่อาศัยอยู่ในอำเภอน้ำพองและก็อุบลรัตน์เนี่ย ต้องเรียนนะครับว่า เป็นพื้นที่ที่จะต้องรีบเร่งรัดทำถนน ทั้งสองเส้นให้เพื่อให้พี่น้องเนี่ยสามารถใช้เดินทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปมาหาสู่ ไปท่องเที่ยวหรือจะใช้ในการขนส่งสินค้าทางเกษตรของพี่น้อง ก็รับปากกับพี่น้องตรงนี้ครับว่าปี 2567 จะตั้งงบประมาณให้พี่น้องทั้งสองเส้นนะครับ เอาไหมครับ เอาปรบมือดังๆ ถ้าเอาถนนแล้วผมขอเรื่องหนึ่งได้ไหม ต้องเอาสสเอกราชช่างเหลากลับมาเป็นผู้แทนในการเลือกตั้งครั้งหน้า ได้ไหมครับถ้าได้เสียงปรบมือดังๆไม่ได้ยินเลย สงสัยสอบตกแน่นอนเลย จะให้พี่เอกราชช่างเหลามาทำหน้าที่ผู้แทนของพี่น้องในการเลือกตั้งในปีหน้าไหมครับเอาไหมครับเอาเสียงปรบมือดังๆครับ โอเคครับเดี๋ยวเก็บมือครับ อย่างนี้ ก็สบายใจนะครับแล้วรับปาก กับพี่น้องครับว่าจะทำนะครับว่า สิ่งที่ พวกเรานะครับทำงานขณะนี้ก็คือว่า เราเนี่ยจะต้องมีการศึกษาดูว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ย มีแค่ไหนอย่างไรแล้วเราสามารถที่จะแก้ไขให้พี่น้องได้ยังไงนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่รับปากพี่น้องแล้วก็จะต้องไปทำให้สำเร็จนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะเรียนเพิ่มเติมกับพี่น้อง ถนนที่พูดถึงคือน้ำพองกับกระนวนแล้วก็น้ำพองอุบลรัตน์นั่นเนี่ย ก็เป็นถนนสายหลักนะครับ แต่ผมคิดว่า ถนนสายหลักเนี่ยยังต้องมีถนนสายรองที่วิ่งเข้าไปอยู่ตำบลและหมู่บ้านของพี่น้องด้วย ผมก็ อยากให้ท่านสสเอกราชเนี่ยได้ช่วยประสานงานนะครับเพื่อที่จะ ให้กรมทางหลวงชนบทเนี่ยไปดำเนินการในเรื่องของ การที่จะทำถนนลาดยางเข้าไปหาบ้านพี่น้องเอาไหมครับแบบนี้ เอานะครับ ข้างหลังเอาไหมครับเห็นเงียบเอาไหม เอานะครับ ถ้าอย่างนี้ก็ดำเนินการนะครับ วันนี้นะครับผมต้องเรียนว่าผมมาเนี่ยนะครับก็ ไม่ได้มาคนเดียวนะครับก็มาพร้อมกับ ทาง ผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงด้วยนะครับเพื่อจะได้ยืนยันกับพี่น้องว่า มาเนี่ยไม่ใช่รับปากเฉยๆไม่ไปทำนะครับ แต่มาแล้วเนี่ยมี ผู้บริหารที่จะต้องรับเรื่องนี้ไปทำให้กับพี่น้อง ท่านแรกที่อยากแนะนำพี่น้องก็คือ ท่านปลัดกระทรวงคมนาคมท่านชยธรรมพรหมสอนนะครับ ท่านที่สองท่านรองปลัดกระทรวงคมนาคมท่านสรพงษ์นะครับ คนนี้เนี่ยเพิ่ง อายุ40กว่าเองนะครับ ท่านปลัดเนี่ยเหลืออีก6ปีอีก5ปีนะครับ5ปี ท่านสรพงษ์เหลืออีก14ปี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมรับปากวันนี้สองท่านต้องทำให้สำเร็จนะครับ แต่ไม่ต้องทำสำเร็จในท่านสรพงษ์นะ114ปีไม่ไหวนะครับเสร็จไปท่านจะทำก็แล้วกัน อีกท่านหนึ่งที่จะต้องรับผิดชอบถนน สายน้ำพองกระนวลและสายน้ำพองอุบลรัตน์ ท่านอธิบดีกรมทางหลวงครับท่านสราวุธ คนนี้แหละครับจะต้องทำให้67นะ ไม่ทำย้ายนะครับ ไม่ทำย้าย นะครับ ส่วนเรื่องที่ผมพูดนะครับว่าจะต้องทำถนนจาก น้ำพองไปกระนวนกับน้ำพองไปอุบลรัตน์เนี่ย ไปสู่ตำบลหมู่บ้านของพี่น้องเนี่ยก็คือท่านอธิบดีกรมทางหลวงชนบทนะครับท่านอภิรัตน์นะครับ ตรงนี้จะมีหน้าที่ ส่วนถัดมาเนี่ยนะครับถ้าพี่น้องไปขึ้นเครื่องบินที่ท่าอากาศยานขอนแก่น คนนี้จะเป็นคนรับผิดชอบและกำลังขยายสนามบินอยู่ขณะนี้นะครับท่านอธิบดีกรมท่าอากาศยานนะครับ ท่านปริญญานะครับ นอกจากเรื่องบกเรื่องอากาศ พี่น้อง กำลังจะมีโครงการที่จะเข้าสู่จังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็ บางอันเนี่ยเสร็จแล้วก็คือเรื่องของรถไฟนะครับ พี่น้องมีรถไฟทางคู่เนี่ยจาก นครราชสีมามาขอนแก่นแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะมีจากขอนแก่นเนี่ยต่อไปที่หนองคายเพื่อเชื่อมไปที่ลาว แล้วก็จะมีรถไฟความเร็วสูง นะครับที่จะวิ่งจากกรุงเทพมานครราชสีมานะครับแล้วก็ไป ที่หนองคายนะครับ คนที่รับผิดชอบที่จะดูแลเรื่องนี้คือท่านอธิบดีกรมรางท่านดร.พิเชษฐ์ครับ ขอนแก่นถือว่าเป็นเมืองหลักนะครับของอีสานตอนบนนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นเมืองที่จะต้องพัฒนาเป็นอย่างยิ่ง พี่น้องอยู่ตรงนี้พี่น้องอาจจะคิดว่ามันจะ มีอะไรที่แบบ ทำให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องบ้างเพราะว่าพี่น้องเนี่ยอาจจะเป็น ผู้ที่ประกอบอาชีพในเรื่องการเป็นเกษตรกรนะครับบางคนก็ทำนาปลูกข้าว บางคนก็ทำอ้อยนะครับเพราะว่าที่นี่มีโรงงานน้ำตาลนะครับแต่ว่าทั้งหมดนี่ครับ หัวใจในการ ทำการเกษตรหัวใจในการในเรื่องของการค้าขายก็คือจะต้องมีเส้นทางคมนาคมที่ สะดวกรวดเร็วและก็ปลอดภัย นั่นคือสิ่งที่ผมจะต้องมารับจากพี่น้องในวันนี้โดยนะครับ คนที่จะส่งข้อมูลให้ผมก็คือคนที่พี่น้องให้กำเนิดทางการเมืองคือ ท่านเอกราชช่างเหลานะครับเขาจะเป็นคนทำเรื่องนี้ต่อ สำเร็จไม่สำเร็จก็ต้องให้เป็นสสในสมัยหน้าอีกสมัยหนึ่งนะครับไม่อย่างนั้นนะครับจะไม่มีคนมาทำต่อเนื่องเพราะว่าผมคิดว่าเรื่องนี้ คงเป็นเรื่องที่ใช้เวลานานแล้วนะครับที่ ทำให้ อำเภอน้ำพองและอำเภออุบลรัตน์ของพี่น้องนั้นจะสามารถพัฒนาได้ ถนนอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดถึงพี่น้องคือถนนที่อยากจะทำให้เขื่อนอุบลรัตน์ของพี่น้องเนี่ย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งวันนี้มีคนเที่ยวอยู่แล้ว แต่อยากให้ทำให้แบบ เป็นถนนที่มันมีความสวยงามมากขึ้นนะครับ เมื่อสักครู่ได้ประชุมกับทางประธานหอการค้านะครับ ท่านได้เสนอว่าอยาก ให้ทำถนนที่ สามารถมาวิ่งออกกำลังกายมาขี่จักรยานนะครับ เพื่อที่จะทำให้ เขื่อนอุบลรัตน์ของพี่น้องเนี่ยซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามอยู่แล้วเนี่ยเพิ่มมูลค่าเข้าไปอีกนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ ผมได้มอบให้ทางท่านอธิบดีกรมทางหลวงชนบทเนี่ยดำเนินการในปี 2567 พี่น้องเอาไหมครับ ถ้าเอาดังๆหน่อยพี่น้อง ครับตบมือกันจนเจ็บแล้วมั้งวันนี้นะครับ ก็ทั้งหมดก็ต้องเรียนว่าเป็นเรื่องหน้าที่ที่ผมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมต้องดำเนินการให้พี่น้องนะครับ วันนี้นอกจากในเรื่องของกระทรวงคมนาคมแล้วเนี่ย ก็อีกฐานะหนึ่งเนี่ยผมเป็นเลขาธิการพรรคนะครับภูมิใจไทย นะครับ วันนี้ก็มาพร้อมกับทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคภูมิใจไทยที่อยู่ทั่วประเทศไทย มาเพื่อที่จะได้มาพบกับพี่น้องนะครับ มาเพื่อที่จะได้รับฟังปัญหา ทั้งหมดเนี่ยจะได้ไปช่วยกันนะครับในสภาในเรื่องของการที่จะออกกฎหมายในเรื่องการที่จะดูงบประมาณให้กับพี่น้องนะครับ การเมืองเนี่ยสำคัญที่สุดคือเลือกยังไง แล้วจะสามารถ ได้เป็นรัฐบาลนะครับแล้วสามารถที่จะ นำปัญหาพี่น้องเนี่ยไปแก้ไขนะครับในเรื่องของความเดือดร้อนได้ วันนี้ต้องเรียนกับพี่น้องครับท่านแรกที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ มาจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ เป็นคุณหมอนะครับซึ่งก็มีบทบาทเยอะมากในสภานะครับเดี๋ยวนี้คือท่านเพชรดาวโต๊ะมีนาครับพี่น้องครับ ท่านที่สองนะครับ ก็มาจากภาคใต้เหมือนกันนะครับมาจากจังหวัดท่องเที่ยวที่สวยงาม เป็นมรกตนะครับแห่งอันดามันนะครับจากจังหวัดกระบี่ ท่านสสสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องครับ คนนี้ช่วงนี้ดังนะครับเพราะว่า พรรคการเมืองที่เป็นเจ้าถิ่นภาคใต้เนี่ยเล็งคนนี้นะครับเพราะคนนี้ กำลังแบบ พัฒนาพื้นที่ทางภาคใต้นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีท่านสสที่มาจากภาคกลางนะครับ จากจังหวัด ลพบุรีครับท่านมัลลิกาจิรพันธ์วานิชครับ อีกท่านหนึ่งนะครับมาจากจังหวัดที่เป็นเมืองท่องเที่ยวในภาคกลางนะครับจากชลบุรีครับ ท่านขวัญเลิศพานิชมาศนะครับ ครับ นอกจากนั้นครับก็มีมาจากภาคเหนือนะครับ เป็นคุณหมอนะครับคุณหมอเอกภพเพียรพิเศษจากจังหวัดเชียงรายครับ ครับ อีกท่านหนึ่งนะครับมาจากที่เดียวกันนะครับท่านพีระเดชคำสมุทรครับ จากเชียงรายนะครับ เป็นคนหนุ่มนะครับ คนพวกนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ในการทำพรรคภูมิใจไทยให้เข้มแข็งต่อไปในอนาคต ผมกับพี่เอกราชเนี่ยไม่รู้ใครอายุมากกว่ากัน นะครับแต่ผมก็คิดว่า เมื่อทำการเมืองถึงเวลาหนึ่งเนี่ยก็คงจะต้องส่งต่อให้คนรุ่นใหม่ได้ทำนะครับแต่วันนี้เมื่อเรามีหน้าที่ทำนะครับเราก็จะต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้สามารถรับการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับให้มีความอยู่เป็นอยู่ที่มีความสุขนะครับมีความเป็นอยู่ที่มีความสะดวกมีความปลอดภัยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของกระทรวงคมนาคมครับ ก็ไม่อยากรบกวนเวลาพี่น้องมากครับวันนี้ นะครับก็ต้องเรียนว่า ขอบคุณพี่น้องมากนะครับ ที่ได้เดินทางมาต้อนรับวันนี้ ขอบคุณพี่น้องมากที่สุดสำหรับการให้โอกาสทางการเมือง กับพี่เอกราชแช่งเหลา และจะขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ถ้าการเลือกตั้งครั้งต่อไป จะทำให้พี่เอกราชแช่งเหลาเนี่ยเป็นสสต่อไปตลอดไปของพี่น้องชาวน้ำพองครับ ครับก็ คงมีเท่านี้แหละครับใครมีอะไรจะเพิ่มเติมเดี๋ยวฝากพี่เอกราชไปนะครับผมยินดีทำทุกอย่างนะครับเพื่อให้พี่น้องยกเว้นอย่าขอเงินนะครับไม่มีเงินนะครับ <laughs> ครับก็ขอพี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับขอบคุณครับ
เรียนท่านรัฐมนตรีนะครับพอดีมีตัวแทนของพี่น้องชาวอำเภอน้ำพองจะได้นำเรียนปัญหาแล้วก็เพื่อให้ท่านรัฐมนตรีได้ช่วยดำเนินการแก้ไขครับเรียนเชิญท่านชัดชัยโลหะมาศประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอน้ำพองครับ
ขออนุญาตครับกราบเรียนท่านศักดิ์สยาม